สวัสดีพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็พามาหาปลิงอยู่นอกนี่ครับ อยู่กลางป่าเลยครับน้องนี่ นี่ครับ นี่แหละมองที่สิหาปลิง มีอยู่แค่นี้เลยครับ เข้ามา อยู่ในป่าเลยครับน้องนี่ บรรยากาศรอบนอกก็มีแต่ป่าเลยครับ ก็คิดว่าน้ำซีไล่ครับเลยลองเข้ามาเบิ่งแต่ว่ามัน มีอยู่แค่นี้แหละครับ เป็นคลอง ไปแค่นี้แหละ แต่ก็ต้องลงลองเบิ่งก่อนแล้วครับเพราะว่าเข้ามาแล้ว มันอยู่ไกลพร้อมคำนองนี่ถ้าสิ มาแล้วก็คือต้องลงก่อนแหละครับ ได้บ่ได้ก็ ค่อยว่ากันครับ มาฮอดแล้วต้องลงเบิ่งก่อนครับ มีบ่มีก็ได้ โอ้ลมแท้ อืม ลมขนาดครับเดี๋ยวหามอง ยืน ดีๆก่อน มีน้ำอยู่จ้องร่องเดียวนี่แหละครับ น้ำยังบ่ไหล เห็นมาแล้วครับปลิง แวบๆเข้ามาแล้ว มีอยู่ครับแต่ว่าแห้ง เป็นปลิงตัวน้อยหลายครับเรียกเบิ่ง ตัวขนาดประมาณนี้ครับ โอ้ยเต็มเลยครับปลิงน้อย มีแต่ปลิงน้อยครับ อืมปลิง น้อยปลิงเข็มนี่หลายขนาดครับมีแต่รุ่น รุ่นออกมาแต่ไข่ใหม่ๆเลยก็มีครับรุ่น นะครับขนาดประมาณนี้ไล่ๆครับ พูดครับ ย่าง ตาม ทางคลองน้อยๆเนี่ยลงไปเบื้องทางใต้เพื่อนครับ ปลิงน้อยครับ เกิน ลง ลงแต่ละม่องปลิงน้อยครับอืม อืม คือมีอยู่ครับ โอ้ติดมือขนาด ติดมือขนาดครับ อืมโอ้ครับ วุ่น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 อยู่เลย อืม ต่อให้ ตัวบ่ใหญ่ครับเป็นตัวน้อย เต็มเลยครับ เอ้า บ่ได้จักตัว อืม โอ้หลายขนาดครับปลิงน้อย ลอยอยู่น้ำนึงเต็มเลยครับ มีแต่ปลิงน้อยเลยนะครับลอยไปลอยมาอยู่นะครับ เอาได้อยู่ครับรุ่นนี้ บนน้อยไล่ มาน้องนี่ก็ มีอยู่น้อยเดียวน้ำครับน้ำมี หน่อยนึงจังล่องเดียว มีแต่ป่าครับป่ายังไล่อยู่ ยังไม่มีน้ำครับมาน้องนี่ก็ได้ ไปครับน้องใหม่ เลาะไปเรื่อยๆเลยครับมื้อนี้ ได้ปลิงบ่ได้ก็ว่ากันอีกทีนึงครับ มาม่องนี่เป็นคลองครับ คลองน้ำคลองที่เขาเจ้า ดูดขึ้นมาใส่น้ำปังครับ สิลงมองเบิ่งมองนี่แหละครับก่อน นี่แหละ เลาะ เลาะข้างคลองนี่ไปแล้วครับ สองข้าง ยาวแล้วครับแต่ว่าข้างนี้ยังหกเลย ยังหกแล้วก็ยังสั่นนะครับ สั่น มองเหยียบยังยากครับมองยืนยังยากอยู่ ครับลงลองเบิ่งครับ ปลิงก็คิดว่าน่าจะมีอยู่ดอกเรือเบิ่ง มามองนี่เป็นคลองครับ ของ ของเขาเจ้าสูบใส่นาปังครับเป็นคลอง นาท้อเลยครับมองนี่ ลงบ่ได้ครับได้ยืนอยู่ ได้ยืนอยู่ถึงฝั่ง เอาแต่สวิงลงไปครับมันสั่นบ่มีมองบ่มีมองเหยียบ ลองเบิ่งเมื่อกี้นี่ เห็นเข้ามาอยู่สี่ห้าตัวครับนี่ มาตัวหนึ่งนะครับ มีอยู่ครับลำคลองนี่กัน ไม่ว่าสิบ่มีมาลอง ลงเบิ่งเมื่อกี้นี้ได้มา สี่ห้าตัวครับ แต่มองเหยียบนี้ บ่มีครับเป็นฝั่งสันขนาด แต่เอาแต่สวิงลงไปครับ ได้ยืนอยู่ถึง โคก ยืนอยู่ถึงฝั่งเอาแต่สวิงลงไป ปลิงก็ไข่ตัวไข่ตัวใหญ่อยู่ครับปลิงกัน เอ้า มองนี่เป็น คลองน้ำที่เขาเจ้าสูบน้ำลงไปใส่นาครับเขาเจ้าสูบขึ้นมาน้ำ น้ำสิตัวลงมองนี้เป็นคุ้ม จะเป็นคุ้มอยู่มองนี้ครับน้ำเป็นคุ้มไม่ใหญ่ไปใดดอก เป็นคุ้ม อ๋อเขาจะสูบน้ำใส่นาครับ เห็นมีปลิงที่เข้ามาลงเมื่อกี้นี่ สองตัวแล้วครับเข้ามา เป็นหอย เป็นคุ้มจ้องล่องอยู่ดอกครับคุ้มบ่ใหญ่ไปเลย แห้งแห้งมีปลิงอยู่ครับมองนี่ สามสี่ตัวครับ น้ำจ้องล่องเดี๋ยวแต่ว่ามีปลิงครับมองนี่ อืม ถึงปลาถึงปลิงเลยครับมันนี้ เข้าไปในป่าเมื่อกี้นี้น้องอยู่ในป่าเมื่อกี้นี้ น้ำยังน้อยโพดครับน้ำน้อยโพดปลิงก็มีแต่ปลิงน้อย ไล่อยู่ดอกครับปลิงก็แต่ว่าตัวน้อยไล่ตัวใหญ่ยังบ่ออกครับปลิง ปลิงตัวใหญ่ยังบ่ออก ข้างคลองนี่ครับ ข้างคลองนี่มีปลิงอยู่ครับแต่ว่า มองยืนมองยืนยังยืนยากครับมันเป็นฝั่งสันนะครับแต่ว่า ปลิงนี่มีอยู่ครับปลิงนี่พอได้อยู่ ตั้งแต่ลงมานี่ได้ได้อยู่ทุกมองอยู่ครับลงมานี่ ครับ เป็นคลองครับ มีปลิงอยู่ครับแต่ว่า มัน มองยืนจะยากอยู่ครับ มองยืน นี่ได้เห็นตัวนึง มีอยู่ครับมีอยู่ปลิงนี่นั่นก็เอ้า อ้าว มายามใดก็มีแต่ กายครับของนี่บ่เคยลงจากเที่ยเอ้าหลุด บ่ค่อยได้ลงครับ มายามใดก็มีแต่กายมีแต่กายบ่เคยลงเบิ่งจากเที่ย มันเลยลงลง ลองเบิ่งมีอยู่ครับปลิง ตัวนึงเอ้า ไปกันเลยแล้ว อ๋อสองตัว สองตัว เอา อ่ะสองตัว ตัวนี้ตัวน้อยเนาะ มองนี่ครับ ว่าแต่ ว่าแต่เหยียบหญ้านี่ลงครับ เห็นหลายตัวแล้วครับ ปลิงน้อยก็หลายปลิงใหญ่ก็ เห็นหลายตัวอยู่ครับมองนี่ จับเอาก่อนครับ หญ้า หญ้ากับหกครับโอ้ ตักกระติดหญ้านี่ เอาเข้ามาแล้วเอาเอาเอา โอ้ย ปลิงกำลังเข้ามาครับ โอ้โอ้โอ้ ครับ นำคลองมันนี้ต้องบอกว่า มองข้ามว่าได้อีหลีครับ คลองมันนี้ครับ ล่าอยู่ครับปีนี้ มาโคเทียมีแต่ผ่านซึ่งมีแต่ขี่รถผ่านซึ่งครับบ่เคยลงจากเทีย มื่อนี้ลงมาเบิ่ง ใช้ได้ครับปิงมื่อนี้ ไล่ครับอยู่น้ำคลองนี่ไล่อยู่ ครับ มื่อนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับค่ำพอดีปิงก็ได้อยู่แล้วครับมื่อนี้ ก็ ฮอดบ้านไปเขาตั้งเบิ่งปิงกันได้ หาปิงที่ ปิงที่ใดมื่อนี้ครับ ปิงมื่อนี้มาได้น้ำคลองครับ ออกมาตอนออกมา มาลงเบิ่ง น้ำคลองจะได้ยินน้ำคลองครับ แต่ก่อนไปบ่ บ่เคยลงอยู่ที่กับคลองมองนี่มีแต่ผ่านไปผ่านมาซื่อๆมื่อนี้ก็เลยลองลงแวะลงไปเบิ่ง มีอยู่ครับปิง ไล่อยู่ ตอน เช้าที่ไปที่แรกนั้นเข้าไปในป่านะนองอยู่ในป่านั้น น้ำยังบ่ไล่ครับมีแต่ปิงน้อย ปิงน้อยไล่ครับแต่ว่าปิงใหญ่นี้ บ่ค่อยมีก็เลยออกมาทางนอกครับมาลงเบิ่งน้ำคลอง น้ำคลองนี้มีอยู่ครับปิงไล่อยู่ สองโล สองโลกว่าอยู่ดอกครับ ได้อยู่ครับได้ละอยู่ สองโลกว่าอยู่ดอกครับ ปลิงตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ
ก็ชิมอีกคำหนึ่งก่อน
เอาขึ้นมาตากเอาขึ้นมาย่างอยู่ถึงครัวครับมื้อนี้ ฝนตกฝนตกครับมันเอาได้เอาขึ้นมาย่างอยู่ถึงครัว ตากฝนมาแต่นอก ฝนตกช่วง ฝนตกช่วงบ่ายๆครับตากฝนมาแต่นอก หมองย่างครับ เปียกครับอยู่ทางใต้เดี๋ยวขึ้นมาย่างอยู่ครัวครับมื้อนี้
ระวังมันดีดเด้อ โอ้ยเจ็บ โอ้ย
ตัวนี้ตัวนี้เมื่อวานนี้ครับตัวนี้ห้ามาเมื่อวานนี้ ยังบ่แห้งยัง ยังเหนียวๆอยู่ เดี๋ยวมาย่างมาย่างไฟอีกครับ ตอนอย่างกระเวงครับบ่ค่อยมีแดดครับครึ้มๆ
โอ้ย
ช่วงบ่ายมาฝนตกครับ เอาออกมาย่างอีกพอให้มันแห้งครับ
ไม่นะพี่
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับสุดท้ายก็ขอบคุณครับ